มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะดูด้วยกันก็คือผลการเรียนของลูกๆค่ะ ตอนนี้คุณครูถามชิลลี่ about your sister ว่าอะไรนะชิลลี่ you มี you เหรอ
Satisfied?
รอชิต้าอีกสัก 2 more years เนาะ คือต่อจากคลิปที่แม่แบบว่าเปิดกุของรักของหวง
Hello.
แล้วก็เจอรูปลูกๆเยอะมาก แม่ก็เลยอยากจะเล่นเกมกับลูกๆนิดหนึ่ง ก็คือเกมแฟนพันธุ์แท้ตัวเอง โอเคไหมคะ เด็กๆ ตอนนี้แม่มีอัลบั้มของลูกแต่ละคนอยู่แล้วเนาะให้แต่ละคนเลือกรูปตัวเองตอน baby เนี่ยจำได้หรือเปล่าว่าตัวเองคือคนไหน ชิลินคือรูปไหน ชิต้าคือรูปไหน ชิโน่คือรูปไหน เดี๋ยวแม่จะเฉลยให้ว่าเด็กๆ เลือกรูปตัวเองถูกหรือเปล่า แล้วแม่แอบไปเจอรูปนี้มา แม่นึกถึงคลิป Q&A เลยอะ ที่ชิต้าบอกว่าเราไปถ่ายรูปกับอะไรนะโคอาล่าแล้วแบบแล้วโคอาล่าเขาไม่สนใจ
แล้วมาม่าพาเราไปดูโคอาลา
ใช่โคอาล่าอะไรไม่ให้เราจับ
อุ้ยเด็กๆก็ยังจำได้อยู่เนาะ
มาแต่ว่าที่สวนสัตว์ใช่ไหมคนไม่ค่อยไปหรอกรู้ไหมทำไม
เจ้าหน้าที่
เพราะเขาเบื่อดูโคอาลา
เอาล่ะ เด็กๆ เริ่มได้แล้ว ตอนนี้ชิลลี่เขาเริ่มแล้วนะ บางรูปมันจะ baby มากจนลูกอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองหรือเปล่า ชิโน่ you จะรอให้น้อง pick เสร็จแล้ว you จะเอาที่เหลืออย่างเงี้ยเหรอ you chill ไปปะ you ง่ายไปปะทีมงานบอกว่าชิโน่ดูง่ายสุด อ่ะเลือกเลย แล้วเดี๋ยวแม่จะให้ลูกเอาใส่อัลบั้มของตัวเองเลยนะ
ชิโน่
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแม่มาดูอะไรพวกเนี้ยแล้วแม่ก็แบบมีความสุขมากเลยอ่ะ มันเหมือนแบบ complete หลายหลาย mission มากเลย เดี๋ยวมาเฉลยว่าใครเป็นใคร
Here we go!
เอาล่ะ เดี๋ยวทีละคนของพี่โน่ก่อน ใจเย็นๆอาชิโน่เตรียมหยิบอัลบั้มตัวเองมา แม่ก็ใส่ไว้ให้บ้างแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เต็มนะ เดี๋ยวรูปที่ลูกเลือกเดี๋ยวลูกก็ไปเติมในอัลบั้มของตัวเองเลยโอเคไหมดูสิแม่ใส่รูปของลูก อันนี้ก็คือ moment ของชิโน่หมดเลยอยู่ในอัลบั้มชิโน่โอเคไหมรูปนี้
ถูกแน่นอนชิลลี่เคยเห็น5รอบแล้ว
อ่ะโอเค รูปนี้ถูกต้อง
ถูกต้อง
รูปนี้ไปทะเลชิโน่ถูกต้อง
ถูกต้อง
ซูเปอร์แมนชิโน่ถูกต้อง อุ๊ย อันนี้ใช่ อันนี้ชิโน่อ่ะอันนี้ชิโน่กับ daddy mommy ถูกต้อง อันนี้ตอนชิโน่ first birthday ที่เซี่ยงไฮ้
ก็ใส่ตรงนู้นไงชิโน่ก็เลยรู้
อันนี้ที่เซี่ยงไฮ้นะอันนี้ขี่เสือ
เมื่อก่อนนะพาไปสวนสัตว์ทุกอาทิตย์อะ
โอ้อันนี้ใครอ่ะ
ชิโน่
<laughs> เก่งมาก ตอบถูกหมดเลย ชิโน่ตอบถูกหมดเลย อ่ะเอาไปเก็บเลย อ่ะตาชิลลี่แล้ว อ่ะ อันนี้ชิลลี่กำลังดู
That's me, that's Cheetah.
ถูกต้องชิต้าเป็น baby
Yeah, you're like
และพี่โน่ก็กอดชิต้าและชิลลี่ก็ดูแลชิต้าทุกคนดูแลน้องหมดเลย
Oh my God, you're all fashion.
อ่ะอันนี้ก็ชิลลี่กับมามี่แต่งตัวเหมือนกัน โอ้โห ดูชิลลี่สวยมากถูกต้อง อันนี้ชิลลี่อยู่กับใคร
ชิโน่
นอนกับชิโน่ใช่ไหมน่ารัก โอ้ยชิลลี่น่ารัก ชิลลี่ยิ้มเพราะชิลลี่ได้กินอะไรรู้ไหม
กินแอปเปิลตอนเด็กๆชิลลี่ชอบกินผลไม้มาก
โอ้อันนี้ก็ชิลลี่โอ้เก่ง ถูกทุกรูปไม่น่าเชื่อ
เชีย
อ่ะชิลลี่ไปใส่อัลบั้มเลยอาตาชิต้า อันนี้ถูกต้องน้องต้า อันนี้น้องต้า one month birthday ของชิต้า ตอนชิต้าครบ 1 เดือนมามีก็พาไป celebrate ที่ร้านอาหาร เป็นวันแรกที่เราได้ออกบ้าน อันนี้เป็น daddy อุ้มชิต้า น่ารักมาก อันนี้ต้าเปล่าหน้า ใช่แล้วต้า ต้าตาแป๋วแล้วต้าก็ตัวขาวแล้วแก้มตุ้ยใช่ไหมอันนี้ใครรู้ไหม
Chino.
อันนี้ชิโน่เออ
That doesn't even look like Chino.
อันนี้ชิโน่ อันนี้ตอนที่ชิโน่ 2 months 2 months old แล้ว
Oh, this look like
มีงาน celebrate อันเนี้ยชิโน่ไป 2 months นี่ไงใส่ชุดเสือเนี่ย ใส่ชุดเสือนี่คือชิโน่ อันนี้ชิโน่อาชิต้ามีผิดหนึ่งอันนะหยิบรูปชิโน่มาเหมือนชิต้าใช่ไหมอันนี้คือรถคันแรกของชิต้าตอนชิต้า 1 years old อันนี้ตอนชิต้า1ขวบ นี่ของขวัญวันเกิดของชิต้านะ มีคนซื้อของขวัญอันนี้มาให้ต้า
ของชิโน่
อันนี้ของต้าของโน่เป็นรถสีน้ำเงินของต้ารถสีแดงแม่จำได้ อุ๊ย อันนี้ใครอ่ะ
ชิโน่
อันนี้ชิโน่
ใช่ไงต้องบอกชิโน่ชิโน่ No, Shida, that's you.
อ๋อเขาคล้ายกันแต่เขาไม่เหมือนกัน
She doesn't want to see him.
เออเดี๋ยวให้ดูถ้าเป็นชิต้าก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเหมือนไหมเหมือนคนเดียวกันไหมอันนี้ต้าอันนี้ต้าถูกต้องแก้มแบบนี้ต้องชิต้าแน่นอน อันนี้
มามีให้ชิลี่อาบน้ำในอึของลี่อ่ะ
อาบน้ำในอึแปลว่าอะไรชิลลี่ ไม่ใช่เป็นฟองน้ำฟองน้ำธรรมชาติมันเป็นแบบนี้มันจะสีนี้ฟองน้ำแบบของดีของธรรมชาติ ชิลลี่นึกว่าชิลลี่อึในกะละมังจ้ะ
ไหนอะไหนอะ
เป็นสีฟองน้ำเธอ ฉันไม่ได้แกล้งเธอนะ ฉันดูแลเธออย่างดีนะ อุ้ยชิต้าก็เก่งอุ้ยนี่ไงชิต้ากับมามีชิต้าเราลองมาทำท่านี้สิเหมือนไหมเหมือนไหมน่ารักที่สุด ตอนเด็กๆชอบหอมแก้มชิต้ามากเพราะแก้มชิต้ามันแบบน่ารักน่าขยี้มากอ่ะโอเคชิต้าก็เก่งค่ะ ตอบผิดไปแค่รูปเดียวเอง ที่เหลือถูกต้องหมด
สองลูก
สองรูปเหรอ เออเออสองรูปอ่ะชิต้าไปใส่อัลบั้มไหนน้องชิลินเอามาตรวจสิคะอันนี้ลินลินถูกต้องลินลินตอน baby อันนี้ลินลินละมุนละมุนแบบนี้ใช่เลย อันนี้เจเจอุ้มชิลินใช่ไหมนี่อันนี้ชิลินถูกต้อง ชิลินกินอะไรจำได้ปะชิลินกิน banana ถูกต้อง อุ้ยอันนี้ birthday ชิลินเนี่ย อันนี้ชิลินไปไหนจำตัวเองได้ไหมอยู่ไหนไปเที่ยวไหนรู้ปะอันนี้อยู่ที่สนามบินนะฮ่องกงหรือเปล่าไม่แน่ใจ อุ้ยอันนี้ผิดนะจ๊ะ
ชิลลี่
อันนี้พี่ชิลลี่
Give me.
อันนี้ชิลินกำลังหม่ำนมหม่ามีเนี่ย และพี่เอาสติกเกอร์หัวใจมาแปะหัวหนูอะ
My eyes.
ชิลินคือจะแบบ joy มาก moment ตอนเลี้ยงชิลินคือแบบ
Okay, this is probably not
พี่ๆจะลุมมาลุมมา
me.
ตุ้มมาลุมรักชิลินมาก
Okay, that's me. Okay.
มาช่วยเลี้ยงช่วยดูแลตลอด moment ตอนเลี้ยงชิลินจะประมาณนั้นเลย แล้ววันนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะดูด้วยกันก็คือผลการเรียนของลูกๆค่ะ
Why is it?
ตอนนี้ผลการเรียนออกแล้วอาชิลี่หยิบเกรดมาให้แม่ดูซ
เก่งอะไรมามี
ิ
We have so much else to talk about except for Yeah, Shirley, let us see your grade.
มาเอามาให้แม่ ดูก่อน เดี๋ยวดูของน้องลินก่อนน้องลินก็
You got straight 3.
คือจบเกรด1แล้วนะอันนี้จดหมายจากคุณครูด้วยนะ ดูคุณครูเขามีแบบจดหมายมาให้น่ารักมากชิลินอ่านหน่อยว่าคุณครูเขียนอะไรหาหนู ให้ชิ
It was such a joy to be your teacher.
ลินอ่าน เอง
You are. It was You are very special. You are friendly to everyone and you have a kind heart, actually like you. Exactly. I am so proud of you and I will always remember the fun we shared. Love, Michelle.
โอ้เก่งมากเนี่ยเมื่อก่อนนะชิลินรู้ไหมเดี๋ยวนี้เกรดสองอ่ะยังรู้จักแฟนอย่างเดียวแฟน
รู้จักไหม
พัดลมแล้วก็ A B C D อย่างเดียวอันนี้อ่านไม่ออกหรอก
ชิลินอ่านได้เยอะขนาดนี้เก่งมากเลย เก่งกว่า daddy mommy เยอะเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เกรดของชิลินนะ ชิลินได้ G หมดเลย all good จีอาให้ดูให้กล้องดูนิดนึง G หมด เรื่องผลการเรียนนี้คือเป๊ะมาก อันนี้ homeroom teacher ที่ดูแลก็บอกว่าทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานคนเดียวก็ทำได้ดี She is always respectful. She gets along well with all of her peers both in class and at recess. ดีมากไม่มีปัญหาอะไรเลย เก่งมากชิลินค่ะ Congratulations with your first grade นะคะ ต่อด้วยน้องชิต้า ชิต้าเกรดดีขึ้นเลย มีได้ 4 แล้วก็ 3 เยอะเลย อยู่ในเกณฑ์แบบดีมาก ผลการเรียนดีแม่แบบ happy good หมดเลยชิต้าตอนเนี้ยจะซนนิดนึงใช่ไหมครับในห้องอะแต่ตอนนี้ชิต้าดีแล้วใช่ไหมคุณครูว่าไงบ้าง คุณครูก็บอกว่าเด็กๆ ปรับตัวได้ดี บางครั้งที่เราต้องเรียน online learning ใช่ไหมลูกทำได้เก่งมากๆเลยครับ แล้วคุณครูก็บอกว่าชิต้า is organized and is conscientious about submitting all of his work. While Shita often produce good work, he is often distracted talking with his neighbor during instruction time and needs frequent reminding to get back to track. Shita can continue to work on self-control by raising his hand. อุ้ยตอนนี้ชิต้า raising your hand แล้วเหรอ เก่งจังเลย
Bye.
ทุกทีเขาจะชอบพูดแทรกไง <laughs> แต่ตอนนี้คุณครูบอกว่าเก่ง เดี๋ยวนี้ยกมือก่อนจะพูดแล้ว คือสองคนนี้เขาจะชอบพูดก่อนไง คิดปุ๊บก็พูดเลย จะแบบไม่รอ แต่ว่าคุณครูถามชิลลี่ว่าอะไรนะ คุณครูถามชิลลี่ about your sister ว่าอะไรนะ
PE teacher, Miss Cookie teacher ถามว่า Why is it all the people in your family so loud, but your sister is like a little angel? She doesn't speak.
She doesn't speak.
Why she so calm, right? ทำไมชิลินถึง so quiet เขาถึงนิ่งได้ขนาดนี้ใช่ไหมครูเจอ ลี่กับต้าไง
Fifth grade.
แล้วยิ่งมาเจอลินครูงงเลยจำได้หรือเปล่าว่าตัวเองคือคนไหน
He came.
ตอนนี้ชิต้าดีขึ้นเยอะมากๆ I'm so proud of you you know. โอเค ชิต้าเรียบร้อยแล้ว Now Chili.
I got 1 U.
I got Really?
ชิลลี่ you มี U เหรอ
I got 1 U.
You มี unsatisfied เหรอ
Unsatisfied?
Are you serious? เอาไม่เลยจ้าชิลลี่ก็ all G all good หมดเลย
All B หมดเลย
นี่ไงเห็นไหมเกรดชิลลี่ก็ good หมดเลย อันนี้คือพวก behavior ต่างๆ เมื่อก่อนนะพอได้ U มานะ
มาเด็
ได้ U อ่ะ unsatisfied อ่ะ สมัยก่อนอ่ะ แม่แบบเครียดเลยอ่ะ oh no ชิลลี่ก็เกรดดีขึ้น เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้คือได้เกรดแบบ
No, 2 2.
3 3 บวก 4 หมดเลย You have one อ๋อ นี่นี่นี่จริงด้วย มี two วิชาหนึ่ง มี two เรื่องอะไรอะลูก discussion prepare ก็คือเกี่ยวกับการเตรียมตัวเตรียมตัวก่อนเข้าเรียนกับคุณครูอะไรอย่างเงี้ย หนูต้องแบบ discussion prepare ปะ
My mommy, I like to do it in my brain, and my teacher said I have to draw it out, but I do it mental math.
Mental map, how is it?
Yeah, it's just think in your brain and write it down.
แต่บางทีครูต้องให้ลูกโชว์วิธีทำด้วยไง
Yeah, explain your work.
ตอนเรียนมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละลูกสู้ๆนะทุกคน ชิลลี่ก็เก่งมาก ค่ะ
Okay, now let's see She's great. The person who bought
เก่งมา ก เอาเกรดพี่ชิโน่มาดูซิโอ้โห เกรดพี่โน่ตอนนี้คือแบบโตแล้วเกรดก็จะมาเป็นแบบมี B มี A มี C อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลูก ตอนนี้พี่โน่อยู่เกรดอะไรแล้วนะ
6.
อันเนี้ยคือเกรด 6 เกรด 6 ก็เท่ากับตอนแม่อยู่ป .6 อุ้ยเนี่ยเทอมหน้าจะเป็นเทอมที่sensitive มาก เราต้องตั้งใจมาก ๆ เลยลูก เพราะตอนม .1 ขึ้นไปนะ เกรด 7 ขึ้นไปนะ ถ้าเราตั้งใจเรียนนะ วิชาการทุกอย่างมันจะแบบพาเราไปในแบบมปลายไปมหาลัย ได้
Art, he gets A plus. Wow.
ชิโน่ได้ A ได้ math ก็ถือว่าโอเคโอ้คอมพิวเตอร์ได้ A minus Science ใช่ไหมลูก Science บางทีเราส่งงานไม่ค่อยครบบ้างก็มีใช่ไหมไทยก็ได้ A Social Study ได้ B Social Study เมื่อก่อนมันยากสำหรับลูกนี่ใช่ไหมตอนนี้ลูกได้ 83 เต็ม100ก็คืออยู่ในเกรด B แม่ว่าก็โอเคนะคุณครูก็จะคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงบ้าง
In grade 6, English students began the semester answering the
ชิลินอ่านเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
initial question, how can people and animals
มาอ่านทำไมอ่ะ
relate to
Chino work and consistent, but he's struggling with completely and showing and understanding of the text in his comprehension question. Overall, I am sure that Chino will continue to make progress in doing better in his English work as he move forward in grade 7.
มา I don't wanna เล่นเกมอ่ะ
เดี๋ยวชิโน่ก็จะเก่งขึ้นลูกมันต้องสู้ๆ Vocabulary ชิโน่ได้เกือบเต็มอ่ะได้ 90% vocabulary เก่งมากแสดงว่า
นี่
you รู้ศัพท์เยอะมากใช่ไหม เก่งมากเลยลูก โอเค โอ้ยแต่แล้วเวลาผ่านไปแป๊บเดียวลูกฉันก็คือจบแบบว่าเกรด 6 แล้วอ่ะชิโน่ก็คือจะเข้าเกรด 7 แล้ว ชิต้าก็จะขึ้นไปอยู่เกรด 4 แล้วใช่ไหม เออเออเออเกือบลืมโชว์ ชิโน่ได้รางวัลนี้มาด้วยแหละ คือความภาคภูมิใจ ชิโน่ได้รางวัลนี้คืออะไรลูก
I think it's like improvement or something.
Improvement Academic Achievement เทอมนี้ชิโน่ได้ตัวนี้ได้ขึ้นไปรับบนเวทีด้วยเนาะนี่เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูนี่เลยจ้ะ
เพื่อนจะถ่าย
เพื่อนถ่ายไว้ใช่ไหมน่ารักมากเนี่ย
Really?
เป็นรางวัลที่อ่ะเขาแบบดีขึ้น แล้วก็เป็น academic achievement แบบเหมือน นั่นแหละผลการเรียนดีแบบนักเรียนดีดีเด่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ขอให้เขาตั้งใจเรียนไปตามแบบครรลองของเขาเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนกันโอเคไหมคะ จริงๆอะ daddy mommy ก็ไม่แบบว่าไม่ต้องหมายว่าต้องเกรดแบบ A หมดหรืออะไรขนาดนั้นนะลูก คือลูกตั้งใจทำให้ดีที่สุด ตั้งใจเรียนก็ถือเป็นอะไรที่เราก็ภูมิใจแล้วนะคะ
สำคัญที่สุด
โตขึ้นเรื่อย
พี่น้องกันต้อง relation ต้องดี ไม่ใช่มาทะเลาะกันอะไรกันไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าเราช่วยกันช่วยเหลือตัวเองทุกคนเนี่ยนี่สำคัญที่สุด
ๆ ใช่ทุกคนต้องรักกัน เดี๋ยวลูกๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วก็แบบพี่น้องต้องกลมเกลียวกันต้องรักกันใช่ไหม
ช่วยกัน
ต้องอยู่ทีมเดียวกัน เราต้องดูแลกันรู้ไหมลูกอย่าให้ใครมารังแกน้องเรามารังแกพี่เราใช่ไหม เราต้องช่วยกันดูแลกันรู้ไหม คะ
But Chino can take care of us.
วันก่อนชิโน่มาบอกว่าชิโน่กับชิต้าจะแยกห้องนอนแล้วแต่ปกติเขานอนด้วยกันใช่ไหมแล้วโน่มาบอกว่าจะแยกห้องนอนหมามีก็เลยแบบจริงเหรอ นี่ลูกโตขึ้นอีกหนึ่งเลเวลแล้วเหรอ แม่ยังรับไม่ได้อยู่แม่ยังบอกว่า เดี๋ยวก่อนไหมชิต้ายังเล็กอยู่เลย รอชิต้าอีกสัก 2 more years เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยแยกห้อง
ชิโน่ชิโน่อย่าพาแฟนมารวมเหรอ
I know that smile on your face. อะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ 2 ล้าน sub นะ ปีนี้เนาะ บ๊ายบาย
100% me. I'm thinking all